You like jewelry, you like blue sky, you like strawberry, you like music, butterfly, you like baby.
ย้อนอดีตไปเมื่อปีพ.ศ. 2505 ในสมัยนั้น การเดินทางยังไม่สะดวก จะไปไหนมาไหนต้องเดินทางด้วยเรือ หรือไม่ก็ต้องเดินเท้าเปล่าย่ำไปมาบนคันนา ไฟฟ้ายังไม่มีใช้ บ้านทุกหลังคาเรือนต้องใช้ตะเกียงน้ำมัน และบ้านส่วนใหญ่จะมุงหลังคาด้วยใบจาก นายหยดหรือที่ชาวบ้านเรียกแกว่าลุงหยด แกทำงานอยู่ในกรุงเทพ คือรับราชการครู นานๆก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านที่หนองจอกสักทีหนึ่ง ส่วนมาก แกจะออกจากกรุงเทพในวันศุกร์หลังที่เลิกสอนแล้ว และก็จะมาขึ้นเรือโดยสาร ในสมัยนั้นเป็นเรือของบริษัทนายเลิศ คือเรือขาวเรือจะออกจากท่าน้ำที่ประตูประมาณ6 โมงเย็น จะถึงที่ตลาดหนองจอกก็เวลาประมาณ5 ทุ่ม หลังจากนั้นก็ต้องเดินด้วยเท้าต่อ กว่าจะมาถึงบ้านได้ก็เกือบตี 2ลุงหยดเดินลัดคันนามาเรื่อยๆ เพราะความเคยชิน และได้มองไปทางเบื้องหน้า ก็เห็นในเงามืดเป็นทางสามแพร่งตามเส้นทางรอบๆบริเวณ ก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มอยู่สองข้างทาง ลุงหยดเดินใกล้ทางสามแพร่งเข้าไปทุกขณะ แล้วจู่ๆหมามันก็เริ่มเห่าหอนขึ้นอย่างน่าประหลาด คล้ายกับว่าพวกมันกำลังเห็นผีอยู่ทำให้ลุงหยดต้องชะลอฝีเท้าที่ก้าวเดินให้ช้าลงเพราะเกิดความรู้สึกแปลกๆ ขนตามแขนและขาลุกขึ้นสู่ซ่า ชาสันหลังอยู่ว่าว่าลุงหยดแกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี จึงได้พยายามเพ่งสายตามองฝ่าความมืดไปข้างหน้า แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ แกจึงได้เดินต่อไป แต่ในใจนั้นก็คิดว่าวุ่นว่าจะมีผีจริงหรือเปล่า ความคิดก็ได้หวนกลับไปนึกถึงคำพูดของผู้ใหญ่ว่า ผีหรือวิญญาณนั้นมีอยู่จริง พอมาถึงตอนนี้ ความคิดของลุงหยดก็หยุดกึก เกิดความกลัวขึ้นมาเฉยๆ ทั้งที่ตั้งแต่หนุ่มจนอายุเกือบจะ50แกก็ยังไม่เคยเห็นผี หรือพบเจอกับวิญญาณมาก่อน เสียงหมายังคงหอนดังโหยหวนและเยือกเย็น มันวังเวงบาดใจในยามที่ดึกสงัด ลุงหยดได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองย่ำไปบนคันนาเพราะความเงียบ มันเงียบเสียจนน่ากลัว ในขณะที่ลุงหยดเดินมาถึงทางสามแพร่ง พลันก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กๆร้องไห้บ้าง หัวเราะบ้าง สลับกันไปมา ทำให้ลุงหยดถึงกับแปลกใจ คิดในใจว่า ดึกดื่นขนาดนี้ ทำไมพ่อแม่ถึงปล่อยให้เด็กออกมาเล่นซนแบบนี้ และเมื่อลุงหยดเดินมาถึง ก็ต้องหยุดเดินในทันที เพราะเด็กๆหลายคนแต่งตัวออกจะแปลกๆบางคนก็นุ่งโจงกระเบนและไว้ผมจุก บางคนก็เป็นทารกนอนแบเบาะส่งเสียงร้องจ้า ฟังดูแล้ว มันน่ากลัวมากกว่าเสียงร้องของเด็กธรรมดาทั่วไป และเด็กบางคนก็วิ่งแย่งอาหารกันกิน เหมือนกับอดอยากมานานแรมปี และสิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหารที่เด็กๆแย่งกันกินนั้นมันวางอยู่ข้างทาง และอาหารเหล่านั้น ก็ล้วนอยู่แต่ในกระทงทั้งสิ้น นี่มันอะไรกัน ใครกันหนอช่างทำพิเรน เอาขนมนมเนยคาวหวานมาใส่ไว้ในกระทง แล้วก็เอามาวางไว้ ปล่อยให้เด็กตัวเล็กๆเหล่านี้มาแย่งกันกิน ดูแล้วช่างน่าสงสารจริงๆลุงหยดได้แต่ส่ายหน้า แล้วความคิดของแกก็มาสะดุดอยู่ที่คำว่า เครื่องเซ่น หรือจะเป็นวิญญาณของเด็กที่ทางสามแพร่ง ลุงหยดชักใจสั่น หรือว่านี่โดนผีที่ทางสามแพร่งหลอกเอาเสียแล้ว เสียงหมาก็ยังคงเห่าหอนดังอยู่ไม่หยุด ลุงหยดคิดในใจ ใช่แน่แล้ว ทุกอย่างที่เห็นนั้นมันต้องเป็นผีอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้ดังนั้น ขาแข้งมันก็เริ่มสั่น เกิดอาการก้าวขาไม่ออก เหงื่อก็ผุดออกมาเป็นเม็ดเล็กๆขึ้นมาตามใบหน้าของลุง ลุงหยดนึกปลอบใจตัวเอง แล้วก็ค่อยๆก้าวเดินต่อไป พยายามที่จะไม่สนใจกลุ่มเด็กเหล่านั้น เสียงหัวเราะของเด็กๆก็ดังขึ้นอย่างโหยหวน สลับกับเสียงร้องไห้งอแง ลุงหยดก้าวเดินอย่างช้าๆเพราะขาแกสั่น แต่แล้วให้ตายเถอะ หัวใจของลุงหยดแทบจะหลุดออกจากขั้ว เพราะจู่ๆก็ได้ยินเสียงของเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ลุง ลุง หนูไปด้วย หนูหิว เท่านั้นแหละ ลุงหยดถึงกับก้าวขาไม่ออก หัวใจหล่นลงมากองอยู่ที่เท้า เสียงหัวเราะของเด็กๆมันช่างน่ากลัวและบาดความรู้สึกจนแกแทบคลั่ง แสงสว่างเริ่มจับที่ขอบฟ้า หยาดน้ำค้างบนใบหญ้าเป็นประกาย ภาพของเด็กๆบนทางสามแพร่งค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆเหลือไว้ให้เห็นเพียงแค่กระทงที่ตั้งเรียงรายอยู่ตรงทางสามแพร่ง กับเศษอาหารที่หกเกลื่อนกาดตามพื้น ลุงหยดได้ยกหลังมือขึ้นมาปาดเหงื่อ มาถึงบ้านเอาตอน6 โมงเช้าพอดี แกเป็นไข้เสียหลายวัน ไปทำงานไม่ได้ และต่อมาแกก็ลาออกจากราชการกลับมาอยู่ที่บ้าน เปลี่ยนอาชีพมาทำไร่ไถนา เพราะสมัยก่อนความเจริญยังก้าวเข้ามาไม่ถึง จึงมักมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเสมอๆ จนกระทั่งเวลานี้ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม มีถนน มีไฟฟ้าใช้ มีรถสองแถวแล่นผ่าน แต่ทางสามแพร่งนั้นก็ยังคงอยู่ แต่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ไม่มีใครกล้าไปสร้างที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้น เพราะที่ตรงนั้นวิญญาณค่อนข้างเฮี้ยน วันดีคืนดี ก็จะได้ยินเสียงแปลกๆอยู่เสมอ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของทางสามแพร่งครับ